เอาเลยครับผมก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยละกันนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค ใครที่กดแล้วเนี่ยครับก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม
Bad thoughts, hating others 'cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Yeah, all these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think.
ทุกคนครับผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับเพียงคุณเข้าไปที่ Facebook และพิมพ์ว่า Zenitsu Store นะครับ อย่างนี้นะครับผม ก็จะเจอร้านนี้นะครับผมนะ ก็เพจเขาดีมากๆเลยนะครับมีบริการรับกดผลในแบบ Blox Fruits นะครับ rate 8นะครับผมนะแล้วก็ยังมีบริการกด game pass นะครับไม่ว่าจะเป็นดาบโยรุหรือว่าคูณ2 mastery หรือเบรีนะครับแล้วก็ยังมีบริการรับ gift เพชรแมพ All Star ด้วยนะครับผมนะค่อนข้างดีเลยนะครับยังไม่พอนะครับยังมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass ด้วยนะครับแล้วก็มีบริการรับฟาร์มนะครับแบบ Blox Fruits นะครับตั้งแต่เวล1จนถึงเวล1525เลยนะครับก็คือเวลตันนั่นแหละนะครับนะก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผม
หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox ผมขอแนะนำ EditMeis Shop มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Boku no Roblox Mad City และยังมีบริการรับกดผลถาวรและ game pass ต่างๆใน map Blox Fruits และรับกดเพชร map All Star Tower Defense ยังมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass หากสนใจลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
เอาละครับ ก็กลับมากับผมอีกแล้วนะครับ KisoMa เองนะครับโอเค ก็เราอยู่กับ รหัสสำรองผมอีกแล้วนะครับผมโอเคนะครับ ก็วันนี้เราจะมาแจกกันนะครับผมนะ เราจะมาดูผู้โชคดีกันนะครับ ว่าใครจะเป็นคนได้รหัสไปนั่นเองนะครับผมจากที่ผมได้โพสต์ไปนะครับว่า ให้ทุกคนคอมเมนต์เลข1ถึง100นะครับ สุ่มมา1เลขนะ โอเคนะครับผมโอเค ผมก็จะไปสุ่มใน Google นะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ แบบว่าคอมเมนต์แบบตรงกับที่ผมสุ่มได้นะครับ ผมก็จะทักเฟซไปนะครับ แล้วก็ เอา ชื่อของรหัสนี้แล้วก็ รหัส password นะครับ ส่งไปให้เลยนะครับ โอเค ผมจะทักไปนะครับ แล้วก็รอให้ตอบกลับนะครับ ผมจะสุ่มมา3เลขนะทุกคนนะ ผมจะสุ่มมา3เลขนะ ผมจะทักไปพร้อมกันนะครับ3คนนะ ถ้า1ใน3คนนั้นไม่มีใครตอบผมก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้า1ใน3คนนั้นเนี่ย เขาตอบผมนะ ผมก็จะให้รหัสคนคนนั้นไปนะครับ ใครตอบก่อนก็คือได้ก่อนนะครับ โอเค ก็ ไปทุกคนไปสุ่มกันเลยครับผม โอเคทุกคนเราก็มาที่เว็บสุ่มเลขนะครับผมนะ ผมตั้งไปที่ เลข1ถึงเลข100นะครับนะ มาเราจะมาสุ่มกัน3รอบนะครับนะว่า จะได้เลขอะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทักไปเนาะ โอเค มาดูเลขแรกกันเลยดีกว่านะครับผมนะ มา1 2 3ไป ปึ๊บ74เหรอทุกคนมีใครพิมพ์74ป่าวะ โอเคเดี๋ยวผมจะจำไว้นะ74นะครับ 74 เลข2 85แล้วก็เลขที่3 50โอ้โห50เป๊ะเลย74 85 50นะครับโอเค74 85 50โอเคครับผมจะคัดลอกไว้นะเผื่อผมลืมนะครับโอเค ไปทุกคนเราก็จะ ไปต่อกันที่โพสต์ของผมนะครับนะว่ามีใครพิมพ์3เลขนี้หรือเปล่านะครับโอเคก็ไปกันเลยครับผม โอ้โหลิ้นพันแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ คือผมพยายามทุกวิถีทางแล้วนะครับไม่ว่าจะค้นหาเฟซนะครับหรือว่าทักไปนะครับคนที่ผมหาไม่เจอผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะว่าชื่อเฟซมันซ้ำเยอะมากนะครับ ก็ ส่วนคนที่ผมหาเจอนะครับผมทักไปแล้วน้องเขาไม่ตอบสักคนเลยครับนะ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วทุกคนคือแบบ ไม่อ่านไม่ตอบไม่รับแอดไม่รับอะไรเลยนะครับผมก็รอมา โอ้หลายชั่วโมงแล้วครับทุกคน นะก็ โอเคครับผมนะ ผมเหลือวิธีสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับจนถึงตอนนี้นะครับ ผมจะทิ้ง password แล้วก็ชื่อนะครับไว้ที่บนหัวตัวละครตัวนี้เลยนะครับโอเคก็ใครที่ดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับใครที่แบบดูคลิปนี้แบบ ก่อนใครอ่ะแล้วก็แบบมาเห็นจุดนี้ก่อนใครถือว่าโชคดีมากนี่ครับโอเคผมก็จะใส่ password นะครับแล้วก็ชื่อไว้ข้างบนหัวตัวนี้เลยนะครับโอเคอาจจะต้องใช้วิธีแบบนี้จริงๆนะเพราะว่าคือผมแบบ ไม่ว่าจะทักใครไปอ่ะผมทักไป 4-5 คนแล้วทุกคนคือแบบไม่มีใครตอบเลยนะครับผมคิดว่าคงจะไม่มีใครตอบจริงๆนั่นแหละนะครับโอเค ผมใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับโอเคก็นะครับใครที่ เข้าล็อกอินรหัสนี้ได้แล้วนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าใครเป็นคนแบบ เข้ารหัสนี้คนแรกนะครับก็ รีบเปลี่ยน password อะไรประมาณนี้คนนั้นก็จะถือว่าโชคดีมากเลยนะครับโอเค ก็นะครับ RIP รหัสนี้แหละนะครับผมไม่เล่นแล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ see you again next time ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้โหวันนี้คือแบบ น้องๆหยิ่งกันจัง <laughs> ไปแล้วนะครับ
ดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายแต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งาน